สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับนายโยและขายดีไปด้วยกันนะครับ วันนี้ topic มีคนถามผมเข้ามา เป็นร้านส้มตำขายมาแล้ว2 ปี ขายได้ประมาณวันละ 5,000 บาท โดยเฉลี่ยประมาณวันละ 5,000 ขาย 5 วันต่อสัปดาห์ อยากจะขายดีขึ้น คุมีอะไรจะแนะนำมั่ง
โอ้ยร้านส้มตำเหรอ
อืม
ร้านส้มตำจริงๆผมก็เคยทำการตลาดให้ร้านส้มตำนะ
เออ
<laughs> คืออย่างนี้พี่ต้องบอกว่าถ้าผมคิดแบบมุมการตลาดกันเนาะ
อืม
เอาง่ายๆก่อนถ้าขาย5 วันนี่ขาย7 วันได้ไหม
ไม่จะพักมั่งอ่ะ
โอ้โห
อยากพักอยากพักมั่งอ่ะอยากพักมั่งอ่ะ
จะพักเหรอ อ๋อจะพัก
มันต้องมีคนพักเพราะเจ๊ตำเอง
อ๋อ
เจ๊ตำเองเจ๊ต้องพักว่า
อ่ะอันนี้พูดมุมง่ายสุดไง
อ่ะ
อ่ะ5 วันไงถ้าขาย2 วันก็ขายได้แล้ว มองมุมกลับมองมุมกลับอันนี้ง่ายแต่ว่าถ้าเอาแบบ
อืม
ยากขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นประมาณว่า5,000เนี่ยขายอะไรบ้าง
อืม
มันอาจจะต้องมัน
มันต้องมาเคาะที่เมนู
มาต้องมาดูแล้วว่าเอ้ย ปกติส้มตำนี่จานเท่าไหร่
อ่ะ
ส้มตำจานเท่าไหร่
สมมติ45
สมมติส้มตำจานละ45
อืม
มันมีเมนูอื่นๆส้มตำอะไรอีกได้ไหม เคยมียังตำกุ้งสด
อ๋อคือครูบอกว่าให้ ที่ทำอยู่แต่ add up ตัว
อ่ะมันต้องดูก่อนว่า
อืม
วาไรตี้เขาเรียกความหลากหลายหลากหลายหรือยัง
อืม
คือวันเนี้ย ลูกค้าไม่ได้อยากมากินแค่ส้มตำธรรมดาละ อ่ะสมัยเนี้ยลูกค้าต้องกินอะไรตำไทยไข่เค็ม
อ่ะต้องมี
อ่ะอันเนี้ยมัน basic คือสมัยก่อน advance แล้วอันเนี้ยคือต้นตำไทยไข่เค็ม advance แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะเลยพี่ว่าตำไข่มะตูมกุ้งสด อ่ะตำส้มโอน้ำปูไหม
อืม
อาจจะเป็น ตำเขาเรียกอะไรตำซั่วปูปลาร้าใส่หมูยอได้ไหม
อืม อ่า
มันเหมือนกับว่า
เสร็จแล้วคราวนี้มีคำถามอยากว่า
อืม
ถ้าครูบอกว่าให้เพิ่มอย่างเงี้ย
ครับ
ในเมนู ปริมาณเท่าไหร่ ดีและไม่ดีเพราะผมเคยเจอร้านส้มตำ
อ่าอ่าอ่า
บอกเลยว่ากูเลือกเมนูยากมาก
อ่า
ด้วยความที่มันเยอะ
อ๋อเยอะเกิน
อ่ะแล้วคราวเนี้ยเท่าไหร่ถึงจะดีแล้วมีเกณฑ์อะไรที่แบบ
เยอะเกิน
พอจะแนะนำบ้าง
คืออย่างนี้ผมก็อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า เจ้าของร้านส่วนใหญ่อะเข้าใจผิด
อืม
ว่าการเพิ่มเมนูไปนะคือยิ่งเพิ่มเยอะยิ่งดี แต่จริงๆแล้วอะครับ การเพิ่มต้องเอาออกด้วย
อืม เอาอะไรออก
<laughs> คือพี่เข้าใจไหมว่า
เอาอะไรออก
อ้าวก็พี่ขายเมนูอยู่สมมุติพี่ขายเคยขาย30เมนู
อ่ะ
พี่อยากเพิ่มอีก5เมนู
ก็เป็น35
พี่เอาอีก5เมนูที่ขายไม่ดีออกไปดิ
เพราะว่าทำไมต้องเอาออกสมมติอยากจะเก็บไว้
อ้าวก็ อ้าวก็สมมุติว่าถ้าพี่ไปดูจำนวนยอดขายแล้ว
อืม
ไอเมนูนี้มันขายได้วันละจาน สมมุติไปดึงยอดดูแล้วเอ้ยเดือนนึงขายได้30จานเฮ้ยเหมือนเยอะว่ะแต่หาร30วันปุ๊บ เหลือจานวันละจาน ถามว่า พี่จะต้องรอให้เขามา รอให้ลูกค้าคนนั้นมากินไหม
อืม
คือมันไม่ใช่ทุกคนที่อยากจะกินเมนูนี้
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่ใช่แบบเมนูหมวดคลาสสิก คือไม่ใช่ตำไทยตำไข่เค็มตำปูปลาร้าตำซั่วแน่ๆ
อ๋อ
เพราะว่า พวกเมนูพวกนี้มันมีเกณฑ์ที่จะขายดีอยู่แล้ว
อ่า
แต่มันจะมีเมนูแปลกๆที่เราคิดขึ้นมาเองนั่นแหละ ที่มันขายไม่ได้อันนั้นนะต้องเคลียร์ออกไป
คือต้องดูสถิติว่าสถิติมันไม่ดี
ต้องดูบ้างต้องดูบ้าง
แล้วคราวนี้ปัญหาอีกหนึ่งคือว่า ร้านเจเป็นร้านส้มตำ
อ่า
เจไม่มี POS
อ๋อไม่เคยทำ
ไม่มี POS หนึ่งสองแล้วเจ๊จะ list สถิติจากยังไงบ้าง
คือถ้าง่ายๆสุด ไอใบติ๊กออเดอร์ที่เขาเขียนน่ะ
อ๋ออ๋อคือบ้านส้มตำมันจะมีติ๊กติ๊กติ๊กเหมือนร้านเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะ
เคยเห็นไหม อ่า บางร้านขยำทิ้งไปเลยแต
อ๋อ่
บางร้านจะเห็นว่าเขามีเหล็กเสียบอยู่
อ่ะ
ก็เสียบไว้สิ
เก็บไว้
แล้วตอนกลางคืนก็มานับ
หนักแล้วก็จดว่าวันนี้
หรือให้เด็กก็ได้สรุปให้หน่อยว่าอะไรเนี่ย
ควรจะทำใช่ไหมถ้าต้องการ
ถ้าอยากจะ สบายขึ้นดีกว่าพูดอย่างนี้ว่ามันเหนื่อยวันแรก
อืม
แต่มันจะดีกับในระยะยาว
อืม
คือมันจะช่วยจัดการให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
อ่ะ
ขายได้ดีขึ้น
อ่ะ
จัดการของเสียน้อยลง
อืม
ไม่ต้องตุนของเยอะอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีคือเพิ่
ก็ควรจะต้องทำ
มเมนูเยอะๆของก็ต้องเยอะๆแล้วก็ตุน
มันก็จะเหนื่อย
แล้วก็ต้องสั่ง
ใช่ผมเห็นร้านส้มตำผมรู้เลยว่าเหนื่อย มันเตรียมของเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่ได้จัดการเมนูก่อนใช่ไหม
ถูกแล้วเขาก็ไม่รู้ว่า วันนี้ลูกค้าจะสั่งอะไรเยอะอะไรน้อย
อ๋อ
เหมือนร้านข้าวต้ม
อ่าอ่าอ่า
ข้าวต้มนี่หนักเลย <laughs> เมนูนี้200อะไรเงี้ยนับกันทีนี่เปิดกันตาแหกแล้วถามว่าวันหนึ่งพี่ไปอ่ะพี่ก็อยากจะกินเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแบบสุดท้ายก็คือเขาวุ่นอ่ะเอาตรงๆมันเหนื่อยอ่ะตรงๆซึ่งวิธีที่ขายดีและดีมีประสิทธิภาพก็คือควรจะขายเมนูที่เป็น
ใช่ อืม
signature ของเราหมายถึงว่า
หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเมนูแนะนำ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร เออประมาณนั้นก็คือว่าเมนูที่เราดีกว่าคนอื่นแบบดูอร่อยกว่าคนอื่นดูเป็นแบบว่าเฮ้ยคิดค้นเอง
อ่า อย่างเจ๊ อย่างเจ๊ไฝก็ผัดไทยกุ้งต้องมาแล้ว
ผัดไทยก็ต้องมาหรือไอไข่เจียวปู
อย่างเงี้ยนำ เจ๊ไฝก็คงไม่ผัดคั่วไก่แน่นอน
ถูกก็
เพราะว่า ผัดไก่ไทยกุ้งอ่า
คั่วไก่ก็ไปสวนมะลิ
อ่าใช่
น่ะมันก็จะมี signature ของเขาคือ
อืม
เราต้องพยายามทำอันใดอันหนึ่งแล้วกันเขาเรียกว่าอย่าจับฉ่ายมากอย่าหว่านแหเยอะ
อืม
เราเลือกสัก 2-3 เมนูที่เป็นเมนูเด่นของเราแล้วพยายามพูดตรงนั้นนะให้มันดัง
อ๋อ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเข้าใจ
เข้าใจไหมพี่
คลิปต่อไปเราจะไปฟังเรื่อง เมนูแนะนำทีเด็ดว่ามันจะทำให้ยอดขายมันโตขึ้นยังไงทำให้คุณขายดีขึ้นยังไงครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณด้วยครับผม
เจอกันครับผม
ถ้าคุณขายอาหารเราคือเพื่อนกัน
แล้ว
สวัสดีครับ